การพัตต์นั้นถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง มันมีวิธีการจับพัตเตอร์หลายแบบมากครับ และวันนี้นะครับผมมีโปรที่เคยผ่านระดับสังเวียน NCAA นะฮะ จะมาแนะนำวิธีการจับพัตต์นะฮะในสไตล์ของเธอ เดี๋ยวเราไปพบกับเธอเลย โปรโฟกัส สมัยที่เล่นอยู่ที่ University of Hawaii เนี่ยช่วง NCAA เนี่ยเป็นไงบ้างประสบการณ์
ก็ดีมาก ๆ เลยค่ะ จริง ๆ ตอน freshman ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ๆ นะคะ จริง ๆ ก็สามารถคว้าแชมป์นะคะ เป็นทั้ง individual แล้วก็ทีมด้วยค่ะ
อืม
ตอนปีหนึ่งค่ะ
อืม อ่า
individual ก็ชื่อ Matt The Mac Preview ค่ะ ตอนนั้นก็ได้แชมป์เดี่ยวค่ะ
อ่า
ส่วนทีมก็มีเพื่อน ๆ ในทีมนะคะ อีก 4 คนค่ะปัจจุบันก็กลับมาเล่นอยู่ที่
อืม
Thai LPGA Tour ค่ะ มา turn pro ที่ประเทศไทยค่ะ
ทีนี้เราพูดถึงเรื่องของการพัตต์บ้างคือปัจจุบันเนี่ยเมื่อกี้คุยกันหลังไมค์ว่าตอนนี้จับแบบ cross hand
ใช่ค่ะจับแบบ
ใช่ไหม
cross hand ที่เปลี่ยนเพราะว่ารู้สึกว่ามันพัตต์ง่ายขึ้น แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ากับหนูค่ะ
โอเคถ้างั้นเทคนิคในการจับ cross hand นั่นคืออะไร เดี๋ยวไปชมกันเลยครับโปรโฟกัสตอนนี้เราอยู่ที่ระยะ1คันธง
ค่ะ
อันนี้เราเริ่มเทคนิคในการจับ cross hand เลย
จริงๆ cross hand ก็จะมีวิธีการจับหลายแบบนะคะ แล้วอันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ
อืม
แต่ว่าอันนี้กัดเองจะจับแบบนี้นะคะ
อือฮึอือฮึ
อันนี้เป็นวิธีการที่กัดจับ
แต่ว่าส่วนตัวโปรชาเนี่ยก็จับ cross hand เหมือนกัน แต่ว่าจะใช้เป็น2นิ้ว อันนี้2 นิ้วแทนแต่อันนี้ใช่ใช่ก็อย่างที่โปรโฟกัสบอกนะครับมันมีวิธีจับ
อ๋อเข้าไป 2 นิ้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
cross hand หลายแบบ
ใช่จริงๆ แบบนี้หนูก็เคยเห็นนะ
อืมอืมอืมอ่ะต่อเลยครับ
แบบนี้ก็เคยมีคนจับเหมือนกันจริงๆ ก็จับ cross hand อย่างนี้นะคะ มือซ้ายนะคะจะอยู่ต่ำกว่ามือขวาค่ะ แล้วก็การยืนจริงๆของกัดเองเนี่ยก็จะยืนค่อนข้างประมาณความกว้างประมาณหัวไหล่นะคะ
อืม
อย่างนี้เลย เดี๋ยวอันนี้จะ set up กับลูกนะคะ
เดี๋ยวลองพัตให้ดูเลยครับ
นี่ก็จะส่วนใหญ่ก็จะ set up อย่างนี้เลย ยืนกว้างประมาณหัวไหล่นะคะ
ไหน
ทีนี้มันก็จะมีข้อควรระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่จับ cross hand สำหรับลายซ้ายนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เพราะเวลาเราจับ cross hand มือซ้ายอยู่ต่ำกว่ามือขวาถูกต้องไหมคะ
อืม
หัวไหล่ของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างปิดด้วยความที่มือซ้ายของเราเนี่ยอยู่ต่ำกว่ามือขวานะคะ หัวไหล่ของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างดันปิดไปทางขวาชี้ไปทางที่ทางขวานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการ set up เองเนี่ยของลายซ้ายนะคะ ที่เป็นลายซ้ายแบบนี้ก็จะเปิดนะคะ set up โดยการเปิดเท้าซ้ายนิดเดียว
อื ม
เพื่อให้จังหวะ follow through ของเราเนี่ยสามารถเปิด open ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเวลาที่หัวไหล่เราปิดเนี่ย เวลาที่เรา follow through เนี่ยบางทีมันจะดันเป็นการดันไปหาหลุม
ใช่แล้วโดยเฉพาะลายซ้ายไปขวาด้วยมันจะยิ่งดันออก
ใช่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 ค่ะ
โอเค
ก็เปิดนิดเดียวนะคะ set up ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะ ความกว้างนะคะ เท่ากับหัวไหล่ปกติ
อืม เยี่ยมเลย อ๋อเยี่ยมมากเลยครับโปรโฟกัสนี่ส่วนตัวนะไอ้เรื่องที่เวลาเจอลายซ้ายไปขวาเนี่ยโปรก็จับ
ค่ะ
cross hand มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ทำคล้ายๆกับโปรโฟกัสเนี่ยแหละ
อา
ใช่เพราะว่ามันจะไม่ดันออกไงเพราะฉะนั้นเราต้องยืนเปิดนิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้โปรโฟกัสลองฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะฮะเทคนิคในการเขาเรียกว่า จับ cross hand
โอเคค่ะ อันดับแรกก็ set up ก่อนนะคะ จริงๆก็คือการยืนจริงๆของกัสเองเนี่ยก็จะยืนค่อนข้างประมาณความกว้างประมาณหัวไหล่นะคะ คือเวลาที่เรา follow through putt หรือว่าเวลาที่เราส่ง stroke ออกไปเนี่ยก็คืออยากให้หน้านิ่งเข้าไว้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องรีบเงยหน้าขึ้นไปดูผลลัพธ์นะคะ ค่ะลำดับที่ 3 นะคะ ก็เป็นเรื่องของการพัตต์ไหล่ซ้ายนะคะ ที่หลาย ๆ ท่านที่จับ cross hand เนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาว่าพัตต์แล้วชอบดันออกขวานะคะ ก็อยากให้ลองนำเทคนิคไปปรับใช้ดูยืนเปิดนิดนึงนะคะ ลดเท้าซ้ายลงมานิดเดียวนะคะ เพื่อให้ stroke follow through ของหัวไหล่ซ้ายเนี่ยมันเปิดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ลองนำเทคนิคไปปรับใช้ดูนะคะ
อย่างที่ผมเรียนตอนต้นรายการเรื่องของการพัตเนี่ยเขาก็มีหลายแบบมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับกริปนะฮะหรือว่าหัวพัตเตอร์อะไรก็แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลองเอาเทคนิคจับแบบ cross hand นะครับของโปรโฟกัสนะครับไปลองทำดู